เอาละครับผมก็กราบสวัสดีกันด้วยในเราเวฟ นะหนุ่มในเกม Play Together ในรายการตกปลาแต่ได้เกลือ รายการที่ช่วยแก้ไขปัญหาเงาใหญ่ไม่มาสักทีหรือว่าจะเป็นทูน่าอีกแล้วหรือปัญหาโรคแตกก็คือ เบ็ดขาดเว้ย วันนี้นะผมเราจะพาไปตกปลาอะไรกันนะผมแม่บอกเลยว่าตัวนี้นะผมเป็นปลาวาฬนะผมที่ทุกคนก็น่าจะรู้ดีนะผมถ้าเห็นจากปกคลิปนะผม <laughs> นะผมคลิปนี้นะผมเป็นการพาไปตกปลาวาฬเพชฌฆาตนะผม How to ตกปลาวาฬเพชฌฆาตยังไงให้ได้ 100% นะครับผม อย่างแรกที่รู้เลยนะผมปลาวาฬเพชฌฆาตนะผมมันจะเกิดที่บริเวณทะเลลึกกับเรือนะครับผมถามว่าทะเลลึกอยู่ตรงไหนนะผมและเรือลำไหนนะผม จะขอพูดให้กระจ่างเลยนะผมบริเวณทะเลลึกนะผมก็คือบริเวณเรือนั่นแหละนะครับผม คือจะบอกว่าการตกวาฬนะผมวาฬเพชฌฆาตนะให้เรายืนบนเรือนะผมไม่ใช่เรือลำนี้นะผมเรือลำนี้ไม่นับนะผมแล้วก็ไอเรือที่ขายพวกจักรยานถีบแล้วก็บานาน่าโบ๊ทคันนี้ไม่นับนะผมเรือพวกนี้ครับผมนี่ครับผมเรือที่มันไม่ได้อยู่ใกล้ๆกับท่าเรือนึกออกปะเรือที่มันไม่ได้อยู่ใกล้กับไอ้นั่นน่ะไอ้ท่าเรือที่เป็นไม้ๆตรงนั้นนะผม อย่างเรือลำเนี้ยอยู่รอยลำตรงนี้นะผมไม่ได้อยู่ติดท่าเรือนึกออกใช่ไหมทุกคน ตรงเนี้ยหรือว่าลำแดงข้างหน้านี้ครับผมหรือว่าจะเป็นไอตัวลำข้างหน้านี้ครับผมลำไหนก็ได้ครับผมที่มันไม่มีเชื่อมติดกับท่าเรือเนี่ยอย่างไอตรงเนี้ยเชื่อมติดกับท่าเรืออย่างนี้เราไม่นับนะผม เรือลำนี้นะผมที่ไม่ได้เชื่อมติดกับท่าเรือก็จัดว่าเป็นเรือที่เป็นทะเลลึกนะผมหรือว่าจะเป็นเรือลำนั้นนะหรือว่าจะเป็นเรือสองลำนั้น จัดว่าเป็นเรือแล้วก็ทะเลลึกได้เหมือนกันหมดนะครับผมบอกเลยว่าเรือตรงนี้นะผมไม่ได้มั่วนะผมเคยมีคนตกได้ วาฬเพชฌฆาตจากบริเวณเรือ3ลำนี้มาแล้วนะครับผม ขอแค่เรามายืนตกบนเรือนะผมก็จัดว่าเป็นทะเลลึกแล้วนะครับผมยืนบนเรือแบบนี้นะครับผมไม่ใช่ไปยืนตรงท่าเรือนะผมถ้ายืนตรงท่าเรือยังไม่ลึกนะครับผม รู้สถานที่ตกแล้วก็ต้องรู้เวลาในการตกนะผมปลาวาฬเพชฌฆาตนะผมจะเกิดในช่วงนะผมนาทีนะผมย้ำนะผมนาทีที่55ถึง05นะครับผม 55ถึง05 แล้วก็อีกช่วงหนึ่งนะผมจะเป็นเวลาที่ 25 ถึง 35 นาทีนะผมตามรูปนี้เลยนะผมก็มาตกได้บริเวณเรือเลยนะผมเลือกเอาเลยนะผมว่าจะตกเรือลำไหนผมขึ้นไปยืนบนเรือนะผมแล้วก็ทำการย่อนเบ็ดลงไปได้เลยนะผมในเวลาที่ผมบอกเมื่อกี้นะผมแล้วเราก็มาดูกันว่ามันจะมาให้เราหรือเปล่านะครับผมเดี๋ยวไปดูตัวอย่างที่ผมตกได้วาฬเพชฌฆาตกันดีกว่าครับผม โอเคผมบอกเลยว่าเงาใหญ่สุดๆนะครับผม ก็อย่าลืมนะผมตกบนเรือนะผมยืนบนเรือแล้วก็ย่อนเบ็ดลงไปนะผมก็จัดว่าเป็นทะเลลึกแล้วก็บนเรือเรียบร้อยแล้วนะผมบริเวณนี้นะผมสามารถตกปลาวาฬเพชฌฆาตได้เลยนะผมเลือกเลยนะผมว่าจะเป็นเรือลำไหนนะครับผมขอแค่เป็นเรือไม่ติดกับท่าเรือก็พอนะครับผม เวลาเกิดก็อย่าลืมนะผมเป็นนาทีนะผมย้ำอีกทีแล้วกันนะครับผมเป็นนาทีที่55ถึง05นะครับผมแล้วก็อีกช่วงหนึ่งก็จะเป็น 25ถึง35 นาทีนะครับผมก็ลองแวะๆมาตกกันช่วงเวลานี้ได้ครับผมเพื่อจะมีลุ้นเจอวาฬเพชฌฆาตนะครับผมก็อย่าปล่อยให้หลุดมือไปเชียวล่ะโอเคผมถ้าเกิดว่าอยากให้สอนตกปลาอะไรอีกนะผมอย่าลืมคอมเมนต์ไว้บอกได้เลยนะผมเดี๋ยวผมจะมาทำให้อย่างแน่นอนนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กันด้วยนะผมแล้วมีอะไรอยากจะสอบถามเพิ่มเติมคอมเมนต์ไว้ได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้กันด้วยนะครับผมจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆเนาะและใครที่อยากจะสนับสนุนผมเป็นพิเศษนะผมคลิกไปที่คำอธิบายใต้คลิปนะผมมีเบอร์ True Wallet ตรงนั้นสามารถ donate ผ่าน True Wallet ได้เลยและใครที่ donate ตั้งแต่ 29 บาทขึ้นไปสามารถขึ้นป้ายที่บ้านผมเป็นระยะเวลา 1 เดือนเต็มๆไปเลยโอ้โหบอกเลยว่าบ้าน 100,000 ดาวแล้วนะครับผม สำหรับคลิปนี้ see you.